สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราจะกินส้มตำถาดยักษ์ถาดนี้นะครับ โอ้โหดูเครื่องเคียงนะครับ เยอะนับไม่ถ้วนมา เดี๋ยวกินกันเลย โอ้
คือเตียกระซีดเนี่ยนะเนาะ
มาซีรีส์ไหมน้องพี่เตี๋ย
เสียงคนซิด
มันเหมือนกับเพชรปากอะ
คนนี้
อืมอร่อยมากเลย
จี๊ดจ๊าด ฟินเวอร์ หน้าใช่นะฟินเวอร์ เข้ากล้องเต็ม
อร่อย
อร่อยค่ะ ยั่วๆจ้ะ ยามบ่าย มันเป็นบอกซีนะชีเต็มปีจ้ะ
เผ็ด จิ้มค่ะ ข้างมือ
เนี่ยเป็นมื้อน่ะ
อันนี้เผ็ดแต่นะ
เผ็ด สะใจขนาด
ออกหูน่ะ
เลย มากินด้วยกันครับคุณผู้ชม
นี่มาม่า นี่มาม่าก้อนเดียวนะป้าท้อง หรืออื่นเนี่ย
กุ้ง
กลัวมากเลยคำนี้
กลัวแล้ว
มึกเป็นมึก
เข้าตาเนี่ยคนซ้อนมั้ง
กุ้งเป็นกุ้ง
จับตาเลยเหรอ
ลำเนาะ เผ็ดแต่ลำว่ะ
ขอสามรสมาหน่อยจ้ะ
เออเพชรดัด
นั่นได้
มาแต่งหน้าฟินเวอร์
อืม มา
กุ้งลวกกุ้งลวกครับอันนี้
ต้องบอกว่า สุดยอดบักกุเต
ภาษาเหนือกูทำ เฮ็ดอ่ะ
มันหมายถึงอร่อยต้องขึ้นยอดมะกุเตด
เครื่องเคียงไม่มีนะ มึกยักษ์นี่คางมึกยักษ์เนาะ
ข้าวปลาหมึกยักษ์
แล้วก็ มึกบัง ไข่หมาไข่หมู
ไข่ต้มนำเสนอร้านเราเลยเอง
ต้ม5 นาที 38 วิ
วินาที
เส้นบักกุเตดอยู่ไหน เส้นบักกุเตดอยู่ไหน
เครื่องหนักเกินเส้นหมูก็เตะเหลือน้อยเดียวอ่ะ
ใส่จะกินหมูกระทะ
ส้มตำถาดยักษ์อะเครื่องหนักมาก จานนี้คำนวณมูลค่ามาได้
ยั่วๆยั่วๆ
สามชั้นเนาะ
อืม สั่งยั่ว
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาจะใจมือมันได้นะ
เอาเลย ไม่ได้ค่ะ
ได้ก่ะ
ไม่เป็นไร
นี่ครับ
เป็นคนกันเอง
สามชั้นเยอะๆ
เราเก่งใจคนดูเดี๋ยวคนดูแบบ ทำไมอะไรสีกลิ่นสีนี้ล้ำกันแต่ว่า
แค่แพง
หมดเลยเนาะ
อุ้ยหมอค่ะ
จะเอาบักกุเตดนั่นน่ะได้ก็เส้น
ประเทศบ้านเราเรียกมะละกอค่ะ
บะฮุงนะ
โอ้โห
เส้นขนมจีนบ้างครับ
ผมจืด
มะฮุงนี่อีสานอย่างมาก
อืม
บะแมน
แล้วห้องมันก็เจ็ดอ่ะ
โอ้ยสะบันเลย
ตำบักฮุง
ตำบักฮุงตำบักกุเตด
แม่
พระพยาป๊อกๆนะมา
ต้องออก
นัว
มาม่าก็
มาเยอะๆก็
ก้อนเดียวแบบอืดเต็มจานแบบเนี้ยเนี่ยกินได้ได้ที่เสี่ยง
เครื่องโดนปัก
เนื้อปลาลอรี่
สองนิ้ว
โอ้ยแซบนิ้ว <laughs> อันนี้บักเกียวเนี่ย
แซ่บก็แซ่บ
อืม
เออวันนี้ลูกค้าหุงอะ
ไข่ต้ม
แต่ว่าตอนบ่ายเนาะแอนเนาะมาเลยเลยเนี่ยแต่ว่าน่ะ
อืม
จ้ะ
อืม
นี่นะคะทิชชู่นะคะ
นี่ช่วงพักเบรกไปดีอ่ะ
อืม
กำลังได้นะได้พัก ทีมงานสถานีสุขใจครับ
ร้านนี้มีแต่ความอร่อยค่ะ
ไปพี่มากค่ะ
อยู่แบบครอบครัว บันเทิงค่ะ
เต็มเต็มอ่ะ
ก็เต็มเต็มอะ
ขายข้างนะ
ได้ยินแต่เสียงไม่ได้
อืม
เอ๊ะป้อนป่ะ
มามันกันไงล่ะ
นี่เนาะ ลองป่ะ
อืมเหมาะอ่ะ กินเลย
น้องพอเหรอ
ผิวอร่อยนะผิวดีนะ
ลองเตะเหรอ
เพิ่งกินได้นะ
เลยครบเลย
มันลำอยู่มันก็กินอยู่
อืม
เสียบฟัน
เออกระใจมั้งก่ะเอาละ
เออมันได้กิน
ก็ใส่ <laughs> มา โอเค
เซนเซอร์8บวก
แบบบวกกับมาก็ใส่มะกะอยู่อะ
อืมอร่อย
อืม
มันส้มมองอย่างมาก
เอา
อืมเสียงฮะ
ไหว
นี่แหละจิ้มสามรสเนี่ย
เปรี้ยวมาก
ส้มกะ
อืม อืมเหมือนมันแบบซุปแต่
หูร้องให้กิน
แอร์มาก
แม่ตัวมากอะ
บ่เค็ม เอาคือกินว่ากินมากปู
อืม พอกินจะไปซักปูแม่
อืม ขอชิมมึกหน่อยเหรอ
อืมกับนี่เหมาะ
มึกอย่างกับมึกดอก
มึกมึกดอกไม้
จุ่มน้ำส้มไปหน่อย
ลำ ฝีมือตำส้มตำของเขานี่อร่อยมากเลยนะ
เบิดคำสิเว้า
ตำกินเองครับ
เผ็ด
หัวกุ้ง
หัวกุ้งหัวกุ้ง
ต้องโฟกัสที่ตานะ
ป่าสวด
ตาเขาใหญ่แล้ว
<laughs> อืม
โอ้ยสะเด็น
ยั่วๆจ้ะ
เผ็ดอ่ะ
เส้นหนมเส้นก็ล้ำอ่ะ
กินก็ใส่อีกไหม แต่อีกินเนาะแต่ถ้าต่ำมากินอ่ะ อ่าน ไหมเนาะ
ไม่แต่มันก็โซเหมือนกันนะ
ใช่ ถ้ากินเคียงกิน นี่
อุ้ยมันมีอย่างบ่ฮู้ตัว
เอ็นปู แน่ตัว
เรามาใส่เสียง
อืม เผ็ดอะเขาจะอยู่ในเพื่อน
อืม อันนี้มันได้
เฉยๆหน่อย
ใช่ไหมมีทุกเหรอ
มันนุ่ม
แผ่นหนึ่ง
ขอน้ำ
ๆบ่เถอะ
เขียว ฉันให้น้ำใช่ไหมนี่
เฮ้อ เจ้าหมดเลยนี่
ให้น้ำใช่ไหมนะ
อืม
วันนี้ผมกินน้ำเย็นสักแล้ว
ผ่านเนาะ เจ็บคอแล้วก็คึกหนักนะ กลัว
เปิ่นนะแต่คืนนี่แต่ว่านี่ขึ้นนะแต่วันนั้น อย่างมันจะตายไปมันตาย
ตัวต้องกินแอลกอฮอล์ใส่ไปตัว
กลัวแอลกอฮอล์อ่ะ
โควิด อืมกิน กินเหล้านัก
แหมมาเลยตัวนี้แนะนำคนอื่นที่ขนาดเราตัวกำจะกินนะ โอ้ยมิ้นพาให้กำลอก
ๆในต้องห้องนี้กับแอลกอฮอล์มีอะไรล่ะ
นี่เอานี่เฮ็ดนี่
อืมอืมอืมบีบสิก่อน
Thank you แซ่บอีหลี
เส้นจะหมดแล้วคุณผู้ชม
เฮ็ดอะ
เพื่อนผมวันนี้มากินเหล้าครับมันพูดแต่เรื่องเหล้าอ่ะ
ตัวก็เป็นหัวหน้า
มากิน ไม่ดีครับ
ไม่ได้กินครับ
ดื่มเอา ดื่มเอา
ต้องเยอะๆ
อืม
บึกกี่ขวดเลย
ขวดเดียวพอ
เบาๆ3 ขวดปอ
อืมเบาๆปกติ ไม่มีครับ
ขอบคุณค่ะ
ใกล้จะหมดแล้วทุกคน เพื่อนหน่อย
เต็มยาง
เริ่มงาน <laughs> เจ้านี่แบบ หิวจัดจ้ะ แล้ววันนี้นะดันใส่เจียวจากตัวนี้มาดูดิ
เลยมันยืด
มันยืดได้แต่เอี้ยเนี่ย
ก็เลยกินได้น้อย
กัด เมื่อก่อนแม่ เมื่อก่อนนี่อายุเมื่อก่อนนี่น้ำหนักแค่37 38นะ เดี๋ยวนี้40ปลาย
อืม ฮะ กระลำใช้ตำส้มอะไรบ้าง
ถั่วงอกอ่ะ
ถั่วงอกบะตาง
เขาใส่ตำปลา
อืม
ถั่วงอกเก็ม
อืมผักเค็มอร่อยผักเค็มอร่อย
ผักชีฝรั่ง อืม
นอน่ะ
อืมอ๋อ
มาต้ม
มาขบเข็บขบเข็บได้เหรอ
ฮ่า <coughs> เสียงค้างนี่มาจากที่ใด ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
แซ่บค่ะเด้อ
เหมาะขนาด
มะขนาดเจ้า
ลำแต่แต่เจ้า
จะได้ทำคลิปให้ดูอีก เดี๋ยวรอบหน้าเราเอาไอ้เข้มากินนะ
หา
จระเข้ เขาฉีกกินแล้วเขาอะไรเดี๋ยวนี้เนาะงูอ่ะ
เอ้ย
ขอน้ำนี่นะ
โอ้ถึงงูแล้วขนลุกอะ
ต้มงูฉีกกิน
งูจงอางเหรอ
อืม <laughs> จ้ะ
อันนี้คนขอเสียสละเนอะ อยู่ตัวสองคน ละกัน
ซีดกินไอ้อะงู ซีดกินต้มยำ
แค่นึกภาพก็ อยู่ที่คอนี่ละ
ตอนเพลงหมด
ขนลุก ต้มขึ้น
ขาแดงมาเลยเพชร
พอปากแดงแล้วนะ ห้อยตัว
ยัง แดงก็เนี่ย เออเลอะหมด
แค่เพชรแตก
สามรสก็กิน
แอร์จะไปให้
อ๋อเดี๋ยวเจ๊ตาครับ ให้แตก
อย่าร้องนะลูก
ก็สามารถบังคับให้ได้นะเอาแบบสู้ๆเลย จะเป็นยากพอ
เชี่ย
<laughs> ตอนจะเป็นนางเอกหนังกะ
ขอบี้อารมณ์
ไม่ได้แกล้งนะ
อันดากัม
ผมด่าแป๊บเดียวร้องไห้เลย แอคติ้งคนได้อะ
อืม
ต้องคัดก่อน 5 4 3 2 action ก็
คอน้ำตาค่ะอยู่คอเลย
โอ้ย แมงวันเริ่มมาป่ะ
สี่คนถาดบะเล็กบะเล่น กินหมดได้ไงวะเนี่ย
เราย้อยโซ่ๆได้นะตัวเขา ใกล้แล้วนะ
ไปละรัวมาละ
นะพร้อมตาหน่อย <laughs> ร้องไห้ครับ กินจนร้องไห้ ขั้นนั้นเลย กินส้มตำจนร้องไห้คิดดู
งานโฆษณาต้องเข้าแล้วแหละ acting ขนาดนี้
ไข่จ้างถ่ายวิดีโออกหักบอกนะ
ตอนอ่านคำละ
ดา วิธีนะจ้องจ้องเหมือนๆห้ามกระพริบตา มันจะแสบตา น้ำตามันจะไหล เนี่ยห้ามกระพริบตา มันจะไหลสดๆ
วิธี
ของเปิด
วิธีทำ
ต้องละไหลแล้วจะ เฮ้ เฮ้
เกินมาละ
ไปทุกคนไปลากล้องเลยพอละ
ไม่ไหวละ
ลาครับ
ซีดจนน้ำตาร้อง เออ น้ำตาร้องว่ะ จนน้ำตาไหล
บ๊ายบายครับ
ยอดบาย